ครับก็กลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพีข้าวปั้น วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบวันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่อันนี้คือตัวผมนะครับนูบ นี่คุณครูนี่เพื่อนๆบอกเลยนี่คือสอบตกเราต้องเอาไปแอบพ่อกับแม่นะครับ ปั้นนั่งอยู่ตรงที่ก่อนแล้วค่อยมาเอาเป็นคนสุดท้ายอ่ะ ฉากที่สองเราจะต้องซ่อนกับพ่อเราต้องเอากระดาษข้อสอบไปซ่อน ไม่ให้พ่อเห็น แต่อันเนี้ยคือภาคแรกอ่ะ เราต้องเอากระดาษข้อสอบไปซ่อนไม่ให้แม่เห็น บอกเลยมีฉากหวานๆให้ด้วย <laughs> สอบตกแน่เลยว้าย สอบตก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  มันสอบตกมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย สอบตกแปดร้อยห้าสิบหกครั้ง มันสอบแบบแม่ มันสอบตกแปดร้อยห้าสิบหกครั้งแล้วอ่ะ สอบตกแปดร้อยห้าสิบหกครั้ง เยอะเกิน แล้วต้องไปซ่อนไม่ให้แม่เห็น คุณตำรวจ เราปั้นเล่นไปแล้วนะครับเจ็ดฉาก เดี๋ยวจะมาแสดงฉากกัน เดี๋ยวจะมาแสดงตอนจบให้ดูนะครับที่ผมเล่นไปแล้ว อันแรกก็จะเป็นห้องน้ำตันนะครับส้วมตันแบบนี้ครับ ปิดปิดส้วมปิดส้วม ฮ่าส้วมตันแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
แกจะเอาลายนิ้วมือฉันไปทำไม ฉันจะพิสูจน์ให้รู้สิว่าแกใช่ลาล่าตัวจริงหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ลาล่าฉันคือเจดอะ ฉันจะก็ปี โรคประสาทแล้วเนี่ย ชื่อจำไม่ได้ พูดเองเองงงเอง
แย่แล้วโดนน้ำแน่นอนเอ้ยน้ำขี้
ลายนิ้วมือ
ฉากจบยังคูดเอนดิ้ง <laughs> เดี๋ยวไปดูโอเค แล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วครับ มันก็ยังเจ็ดฉากเหมือนเดิมใช่ปะนี่ไงเจ็ดฉากเหมือนเดิม เดี๋ยวจะไปแสดงฉากต่อไปนะครับ อันไหนดีวะมันจะไม่ได้อ่ะ ต้องลองดูก่อน โอเคฉากต่อไปผมก็เอามาใส่นี่นะครับ
ยกให้ก่อนสองล้าน
โอเคออกไปต้อนรับแม่ก่อน
ก็อย่าตุกติกก็แล้วกัน
อีเมียอีเมียเมีย
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ไม่มีปัญหา แต่ต้องเคลียร์ตรงนี้กันก่อน
นี่แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว เย้แม่มาแล้ว สวัสดีค่ะแม่กลับมาเร็วท่า เดินหลังเลย สวัสดีค่ะแม่ ยังยังแกเขียวโอเค แม่ เดี๋ยวข้อสอบก่อนจาก F ให้กลายเป็น D โอเค นี่นี่สแกน เออ go เราต้องได้แน่ อยากสแกน
ทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยเรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เย้ ดูค่ะ การปิ้น
งงไปหมดแล้วอ่ะ ทำไมอยู่ดีมันถึงจับฉันมาแล้วมัน
ต้องได้เนี่ยมันต้องได้ต้องได้
บอกว่าฉันติดหนี้หกล้าน แล้วมันก็จะ ลากขึ้นไป
แม่ถีบประตูห้องตัวเองพัง
ขายอ่ะ เข้าใจผิดกันนิดหน่อย แต่เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไร
แม่ถีบประตูห้องตัวเองพังทุกคน
คุณจะไม่มาตาม
เห็นแล้วแค่แม่ถีบประตูห้องตัวเองพัง
ว่าไงนะ
เย่สอบผ่านสอบผ่าน
ตอนนี้นะไข่มุก
สอบผ่าน แล้วสอบ
อะไรนะไข่มุก
Good ending
อยู่ที่ได้ยังไง
เดี๋ยวไปดูกันอีกฉากหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะไม่แสดงฉากที่ผมเล่นไปนะครับ ผมจะมาเล่นฉากที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ โอเค เสร็จแล้วเข้าไปในบ้านเลย โอ้ยเดี๋ยวไปกดนี้ เดี๋ยวไปกดซินิมิ
จะไม่มีงานแต่งงานระหว่างเราค่ะ โอ๊ยตายแล้ว เป็นไรไหมเนี่ย ต้องรีบไปบ้านเสียจองด่วนแล้ว ไปทำไม
เย่
ยังทำผมไม่เสร็จเลย
เย่
นี่แหกตาดูนี่เลย อ่านเร็ว ผีลาล่างนะ
โอเคแม่มาแล้ว โอ้ยแม่รถคว่ำ แม่รถคว่ำ ฉากจบอย่าง good ending ทุกคนมีอะไรจะบอกนะครับ ถ้าทุกคนอยากเล่นแบบนี้หรือทุกคนมาเจอแบบนี้ ถ้าทุกคนเลือกฉากจบไปแล้วทุกคนก็ต้องกดมาตรงสีฟ้านะครับ แล้วมันจะเริ่มมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ต้องไปเล่นมันต่อไปนะครับ งั้นผมจะพาไปเร็ว
สำหรับเสียคนเดียว
ๆนี่ครับฉากจบที่เหลือที่ผมจะต้องเล่น ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ เสียนะครับ เราไปดูเลยครับ ยาดมของโรงเรียนผมนะครับ โรงเรียนผม เขาให้ทำมาจากมือเลยครับ คุณครูที่สอนทำครับ
อุ้ยไม่ได้ค่ะ ยังไม่ให้ตัวไป
โอเคไปเลย เรากลับมาถึงบ้านแล้วครับ และเราจะเริ่มจากฉากที่
สิบปียี่สิบปี
เอาไปใส่ตู้เย็นก่อนดีกว่า โอเค แช่แข็งแน่นอน แฮ่ๆง่ายได้
รอ
นี่
อืม
ถ้าเราผ่านฉากนี้ไปได้ก็เหลืออีกสามฉากแล้วนะครับ เย้ เย้ เดี๋ยวแม่จะได้รู้ฉากอย่าง good ending ที่สุดในโลก
ว่าแม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวแม่จะได้ดูฉากนั้นอย่างตั้งใจแน่นอน แม่ต้องชอบแน่นอน
ชอบนะ
แม่ต้องชอบฉากนั้นแน่นอนเพื่อนว่า ถ้าเราครบสิบสองฉากนะ
ผู้หญิงที่ไหนที่เขาไม่ยอมแพ้
เพื่อนว่าแม่ต้องชอบฉากนั้นแน่นอน
เสียหายนะ
เฮ้
ไม่ใช่ตอนนี้
ทุกคนครับ มีอะไรจะบอกนะครับ ถ้ามันครบสิบสองฉาก ผมจะจับแม่ได้ด้วย จับแม่สุดโหดได้ด้วยอ่ะ ในเกมเนี่ยไม่ใช่เกมจริงนะ ไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นเรื่องปลอม อย่าเอาไปบอกแม่ผมนะครับ เพิ่งจะมาดูเลยเนี่ยว่าฉากใส่น้ำแข็งมันจะเป็นแบบเนี้ย เจอระเบิดระเบิด ไปอีกครั้งเลยเฮ้กลับมาถึง กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เฮ้ยกี่ฉากวะ แล้วอีกสองฉากเฮ้ยไม่ใช่สามฉากลืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มจากฉากอันนี้เลยให้หมากิน ร้อยหมากินหมากินแล้วหมากินกระดาษข้อสอบ หมากินกระดาษข้อสอบ หมากินกระดาษข้อสอบ ทุกคนว่าแม่จะชอบฉากอันสุดท้ายไหมฉากจบ ถ้าเรามีมีฉากข้อที่สองเราจะได้ฉากนั้นมาเลยแน่นอนผมพูดจริง นี่แน่นี่นี่ก็จะแกะนี่นะ อืม คือแบบภาษาอังกฤษ ภาษาแกสกาสตะ ยาสิตะ กะ กดเยอะแท้ ไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องกดแล้วไม่อยากเลย เว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เย่ให้อะไรมันกินเนี่ย อันไหน ให้อะไรมันกินไปเนี่ย มันจะ แกอะไรอะไรกิน เอ็มเอ็มไป เอฟชัดเลยอ่ะ มันคลายตัวเอฟมาด้วยอ่ะ ตูมบ้านระเบิดแน่นอน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ๊ย ขอบใจมากนะเธอ ถ้าไม่ได้นายช่วยอ่ะ ฉันแย่แน่
ไม่เป็นไรครับครู
ร้านเราไปกันเลย โอเคมาถึงแล้วนะครับ
แบบนี้ได้เหรอ
กลับบ้านมาถึงแล้วครับไอ้ฉากต่อไปเอาไปเผา
ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะ องค์กรตามเก็บร้ายไปแล้ว
เผา
รายต่อไป ต้องเป็นฉัน
บ้านใหม่แน่นอน
ฉันจะปกป้องคนอื่นทุกคนไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณ
คุณจะทำยังไงเหรอ คุณไม่เชื่อ
เชื่อ เชื่อ เชื่อ
โอเคแม่ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ยังไง กระต่ายก็เขียนชิ้นก็ยังสุขเขียนถูก ความ คงไม่มีอะไรดีไปกว่าที่พี่สิงห์ทำอาหารกินเล่นดีกว่า
ฉันเป็นเพื่อนแกแล้วเป็นเพื่อนคุณปิมด้วยนะเว้ย
อืม เนี่ยกินอะไรดีกว่า กระดาษค่ะ ฮะ
แล้วนี่จะแต่งงานเมื่อไหร่ แกไม่รู้เรื่องได้ไงวะ ไม่รู้ได้ไงวะนี่แกคิดจะไม่รับผิดชอบคุณปิมใช่ไหม คนที่ไม่รักแต่ไม่ใช่ฉันมัน
อาหารกระดาษทอดกระดาษทอดกินกระดาษทอด
ตอนนั้นที่คุณหนีออกจากไร่ เป็นเพราะคุณหนีการแต่งงาน
ก็ ไม่เชิง
ผมชื่อ ผมชื่อข้าวปั้น นะ
มันพูดยากอะค่ะมัน
ผมชื่อข้าวปั้น
ซับซ้อนมีหลายเหตุผล
ช่องมันเป็นพีข้าวปั้นพ่อเป็นคนตั้งช่องให้ ตั้งชื่อช่อง พ่อก็เอาช่องผมไป พ่อก็เอาช่องของผมไปทำคลิป นะ แต่ที่เหลือผมก็ใช้ช่องของผมต่อ แล้วพ่อก็ไปเอาช่องใหม่มาทำ
มันมีอีกหลายเหตุผล ที่คุณไม่มีวันเข้าใจ
งั้นคุณก็ช่วยพูดให้ผมเข้าใจสิ
โอ๊ย
เรียเบิด
บอกแล้วไงมันพูดยาก
โอเคไปอันต่อมาถึงบ้านแล้วครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับ โอเค ถ้าเราทิ้งอันนี้อันเดียวฉากมันจะครบแล้วแม่ ก็มีฉากอันหนึ่งให้แม่ดูอย่างมันจะน่าอร่อยเลยนะ มันมาแม่ต้องชอบแน่นอน จังลาน
เป็นยังไงบ้างเจ็บมากไหม
เดี๋ยวแม่ ไม่มา ไม
ไม่ได้เป็น่อะไร
คิดจะปิดบังคดีเหรอ เธออ้าง
คุณรู้ชื่อฉันได้ยังไง
โอ้ย ได้ ไม่ก็คือ นี่ มา ไป มา
บางเรื่องร้ายๆฉันคิดจะ วันคืนที่ดี นี้ไม่มีเธอถึงจะเจ็บก็ยังจำ
ไม่ก็อยู่นี่ทำเอง
ยังไง
เป็นคนทำเองนะ เนี่ยแล้วกระดาษข้อสอบถูกเจอ
อ้าวแล้วทำไมไม่แก้ล่ะลูก
ผมก็อยากแก้ครับแต่มัน มันยังแก้ไม่ได้อะ
มันก็เหมือนกับเราเนี่ยติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรก เม็ดอื่นมันก็เลยผิดตาม แม่ว่า ถ้าจะให้ถูกนะต้องแก้ตั้งแต่เม็ดแรก ถึงจะเจ็บก็ยังจำไม่รู้จะทำยังไง
เย่เราตายแทน
ถ้าคิดจะสู้กับองค์กรเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
เราไปเลยเราไปเลย เราไป ทีนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็สองฉากแล้ว ก็ได้เลย แม่มันมีฉากอะไรให้แม่ดูด้วย คอยดูนะแม่ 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 กระโดดเล่นกระโดดเล่นกระโดดเล่น คอยดูนะแม่ ดูนะดูนะ ดูไว้นะแม่ โอเคเปล่า ทุกคนก็ดูไปด้วยนะ นี่คือฉากจบที่ good ending ที่สุดนะ นี่คือฉากจบที่ good ending ที่สุด แม่กลับมาแล้ว ดูไว้นะแม่ดูไว้ มันมีอะไรพี่ดูด้วย
มีใจแล้วใช่ไหม ถึงได้ฉันมาที่นี่
ฉันขอยืนยันคำเดิม ฉันขอลาออกจากองค์กรนี้อย่างเด็ดขาด
ถ้างั้นคงไม่มีทางเลือกอื่นนะ นอกจาก
เอ๊ะ แม่ อะไรอ่ะ แม่ดูนะ ดูดูดู จากนี้กูเด่นดิ้งมากเลยแม่ นิ่งมาก Good ending มาก มันเห็นพี่แป้งเล่นอ่ะ มันก็เลยอยากเล่นด้วยอ่ะ โอเคฉากนี้จบแล้วเราก็จะไปลองของพ่อในรอบหน้านะครับ โอเคแม่ฉาก good ending มาก แม่ ฉากมัน good ending มากเลยอ่ะ good ending มาก
แฟนสวยเนี่ย นี่ ฉันส่งให้แกไปเป็นบิ๊กบอสนี่แกกลับไปฟัดกับใครมาเนี่ยฮะ
ไอ้เกมเนี้ยมันทำมาอย่างนี้อ่ะแม่คิดว่ามันจะเกิดเป็นเรื่องจริงเหรอไม่ใช่เรื่องจริงหรอกแม่
ยามแล้วโผล่มาช่วยอีกแล้ว
เรื่องปลอมมันนี่เกม
เฮ้ย
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูของพ่อในภาคหน้านะครับ
ป้าไอ้นี่มันหูไวตาไวเกินไม่เอา
สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะครับ bye bye อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ bye